โอเค ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไรพี่ชาร์ปเชียงใหม่เออแล้วตอนนี้นะครับพี่ชาร์ปเนี่ยกลิ่นมันแรงจริงๆเนาะ
เชียงใหม่ พี่วาฬตดเหรอ
เฮ้ย กลิ่นอะกลิ่นอะคุณนี่มันถือว่ามันหิวนะแต่เลิกไม่ได้จริงๆอะคุณอะผมว่านะ
<laughs> กิน ก็เริ่มต้นก็คีบอยู่แล้ว
อ๋อนี่คุณมาล่าอะไร
ล่าอะไรไม่มี
ไม่มีแต่คุณได้กลิ่นคิดว่ามันน่าจะมีเงี้ย
ไม่กินไม่ใช่ อ่าฮะ
แล้วมันก็มีจริงๆพี่ชาร์ปเนี่ย ร้านตู้คีบแล้วบอกก่อนนะเราไม่รู้นะว่ามีร้านตู้คีบที่นี่แต่พี่ชาร์ปสันนิษฐานว่ามันมีครับทุกคน
ใช่
และพี่ชาร์ปก็พาลงมาดู
ไม่ เซนเซอร์มันบอก
อ๋อเซนเซอร์เนี่ยนะเซนเซอร์เพี้ยนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่มันบอกกิ๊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 ก
ไหนไหน
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
เดี๋ยวไปดูไปดูไปดูไปพี่ชาร์ปตอนนี้เรามาถึงหน้าร้านแล้วนะเขาให้ถอดรองเท้าคีบเนี่ย
ใช่ ของเท้าคีบฝั่งเท้าไม่ได้เหรอ
เออ ใส่ไม่ได้
ฮะ
ใส่ไม่ได้
ใช่เปล่า
เออแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาไม่ให้คนพิการเล่นนะ
อ๋อเขาให้มีการเล่นเนี่ยเขาล็อกแล้ว
เออ ฮะ
เขาล็อกแล้วเนี่ย
เขาล็อกแล้ว
พอพอเขาให้มีการเล่นเหรอ
เออเขาเห็นคุณเขารีบล็อกแล้ว
<laughs> เออ
เพราะอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เออแล้วนี่คุณไม่ได้คีบนานหรือยัง
นานนานมาก
กี่ปีละ
ไม่ถึง
<laughs> ตั้งแต่มีข่าวเนี่ยคุณก็ไม่ได้คีบเลยนี่
ก็คลิปแอปเอา
เออแอปเนาะอ่ะโอเคพี่จ๊าบเข้าไปถอดรองเท้าด้วยดิ ทำไมเขาต้องล็อกประตูอ่ะ
ไม่รู้
เออไปดิ
เหนื่อย
คุณไปนั่งข้างในดิมันเย็นน่ะ อ่ะไปไปไปโอ้น่าสงสารเหลือเกิน
เนี่ยเขาล็อก <laughs> เขาล็อก
เขาไม่ให้คุณเล่นหรอก
เขาเปิดให้แล้ว
เอาคุณเข้าไปดิ เออ
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้อีก
เปิดไม่ได้
โอ้ชีวิตคุณนี่มีปัญหาเยอะผลักเข้าไปสิผลักเข้าไป
ฮะ ผมไม่ชอบผัก ไม่กิน
<laughs> อ๋อ ก็เลยต้องดึง
ได้ผมเลยต้องดึง
โอ้ ชีวิตเนาะ
โอ้
น่าสงสารเหลือเกิน เนี่ยครับจุดจบ
เปิดได้แล้ว
จุดจบนะครับทุกคนยิ่งเข้าสู่วงการมากอะไรก็เป๋นั่นแหละ เป็นไงดมกลิ่นความรู้สึกเก่าๆดีครับ
ครับ
ดมความรู้สึกอะ
ขา
อ่า
ขาอ่อนครับ
ขาอ่อน
ขาอ่อนเองครับ
คุณว่าร้านเหรอพี่จ๊าบ
เออว่าตัวเอง
อ๋อ
ไม่ค่ะพี่พี่วาฬขาอ่อนหนูอยู่ฝั่งนู้น
ที่ไหนครับ
ไปอีกสักสองร้อยหลัง
สองล็อก
อ๋ออีกสองล็อกเฮ้ย
เนี่ยนะเราไวนะอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยชอบเลยทำไมคุณเรดาร์อะไรคุณถึงรู้ว่าในนี้มันต้องมีทั้งที่คุณไม่รู้ว่าในนี้มีร้าน มีคนชี้เป้าคุณปะสาบานอะไรคุณมีคนชี้เป้าปะ
ไม่มี ไม่มี
เฮ้ยแล้วคุณมาได้ยังไงคุณคิดว่ายังไงว่าทำเลแบบนี้ต้องเข้าต้องแบบสั่งให้ผมเลี้ยวเข้ามา
เซนเซอร์มันบอกผมบอกรู้ไง
อื มเนี่ยทุกคน
พอพอเข้าเขตอะไรกิ้งกิ้งกิ้ง
<laughs> เซนเซอร์เซนเซอร์มาเชียงใหม่ทั้งทีนี่คือร้านแรกเลยนะ
กิ้งกิ้งกิ้ง ร้านแรก
เออแล้วร้านสุดท้ายของคุณเลย
ฮะ
เขาจะกลับวะนี่ <laughs> มาเชียงใหม่สิบวัน
สิบวัน
นอนโรงพยาบาลกี่วันแต่ที่เหลือนอนโรงแรมตลอด
สองวัน นอนอะไรตลอด
เดินไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไปไหนไม่ได้
<laughs> และนี่คือทริปก่อนกลับของพี่เช้านะครับมาสิบวันเพื่อมาคีบตุ๊กตาแค่ร้านเดียว
ได้
<laughs> ขอบคุณมากครับโอเคตอนนี้พี่เช้านี่ก็จดจดจ้องจ้องอยู่นานแล้วนะพี่เช้าเนี่ยผมรู้คุณจะเล่นอะไรคุณตรงดิ่งไปเลยนี่
มันตุลา
ฮะ
มันตุลาตรงถึง
นู่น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 
ฮะ มันทำไมมันตุลา
ดูดูก่อนนี่นี่นี่
อะไร
นี่ไง
ปล่อยมัน ปล่อยมัน
<laughs> แพมเพิร์สนะ
ปล่อยมัน
โดราเอมอนนะ
ปล่อยมัน
แล้วงานแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยอ่ะคุณไม่เอาชนะมอนให้ได้อ่ะ
ไม่
<laughs> เอาเถอะ
ไม่เอา
<laughs> พี่เช้าก็ยังกลัวโดเรมอนแพมเพิร์สอยู่เหมือนเดิมนะแล้วอันนั้นน่ะอันนั้นอันแรกอะแมวเอาดิ
ฮะ ไม่เอาเล่นตุลา
เอาก็เอาสิ
ฮะ
เอาสิ โอ้ยชีวิต อะไร
หยิบหยิบไม่ได้
เดี๋ยวหยิบให้
ไม่เอาไม่ต้องไม่ต้องมาหยิบไม่ต้องหยิบ
ทำไมอ่ะ
รู้จะหยิบอะไร
โห อย่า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 แลกเทียร้อยมันเสียชื่อ
มันอย่าแลกเทียร้อยโอเค
แลก <laughs> น่าเกลียด
อะไร
เดี๋ยวเดินไกล
ไม่เป็นไรเดินบ่อยๆได้
คุณไม่ได้เล่นคีบตุ๊กตาเท่าไหร่ละกี่เดือนละ
เดือนนี้เดือนนี้
ครั้งล่าสุดคุณไปเล่นที่ไหนร้านอะไรนะ
ล่าสุดเหรอ
อย่าไปพูดเลยเนาะไม่มีอะไรให้น่าพูดถึงนะร้านอะไร
น่าจะไม่พูดเลย
ยกยกอะไรเนี่ยเนาะ
ยกยกเขา
<laughs> เล่นเหมือนยกเขาอ่ะเฮ้ยแลกสองร้อยได้จับไข่
ผมมีแล้ว
<laughs> ไปเลยไปจับไข่
ฮะ
<laughs> อะไร
ฮะ
อะไร
อะไรของผม
อ๋อ
ของส่วนตัว
เอาแล้ว โอ้โหเลขสีแดงเหลืองด้วย
มันได้เหรียญเพิ่มละ
เอาเว้ยโหพี่ชาได้เยอะว่ะ
โอ้โห
ไม่ใช่นี่
อ๋อสอง
เจ็ดเหรียญนะทุกคน
อ๋ออันนี้แหละ เจ็ดเหรียญ
<laughs> นี่คุณก็ไม่ได้ธรรมดาเหมือนกัน ไม่คุณเป็นคนอย่างนี้วะอ่ะพี่ชาร์ปคุณไม่ได้เล่นนานละคุณจะประเดิมด้วยอะไร
มาเดิมเหรอ
เออ
ตุลา
ตัวแรก ทำไมอ่ะ
ตุลาเป็นสิ่งที่ดีสู่ชีวิต
อ๋อถ้าน้องๆมือใหม่เนาะใครยังไม่เคยเล่นก็ให้มาเล่นตู้ลากก่อนใช่ป่ะสำหรับส่วนพี่ชาร์ปเนี่ยก็คือไม่ได้เล่นนานก็มาเอา feel ที่ตู้ลากก่อนละกัน
ตัวล่างนี่
อืม
ไม่ได้ใช้ทุนน้อยนะใช้ทุนเยอะแต่มันได้ชัวร์
อืม อ่าอ่าโอเคเอาบอกบอกน้อยทีตู้แรกอาจจะใช้ทุนเยอะแต่ได้ชัวร์
ฮะ ตุลา อืมแต่ได้มันง่ายกว่า
แต่ถ้าเป็นตู้ท่าล่ะ
ตู้ท่าเหรอ
อาจจะ
อาจจะไม่ได้เลย
เออใช้ทุนเยอะอาจจะไม่ได้เลยบางทีอาจจะใช้น้อยแต่ก็ได้เหมือนกันแต่บางทีเยอะอาจจะไม่ได้ก็เหมือนกันมันก็แล้วแต่ที่ท่านะ
ก็ได้ เอาง่ายๆไปอยู่ที่คนขี้นั่นแหละ
เออถ้าขี้ไม่ได้เป็นไงทำไง
ขี้ไม่ได้เหรอเปลี่ยน
ทำไง
เอ้ยไม่ไม่ไม่อะไรไม่มีแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณเนี่ยดราม่าตลอดนะพี่ช้างคุณเนี่ย
ผมไม่ได้พูดอะไรพี่วานนั่นแหละตัวเสียงสุดเสียม
เอาอะไรเนี่ย โอ้โห <laughs> ที่จริงอะมันควรจะได้แล้วนะ โอ้จะเอามูมินเหรอ ใช่ป่าวะ
ดูดีๆ
ใช่อะไรชื่ออะไร
หมา ฮะ
<laughs> มันไม่ใช่อะไรหรอกนะที่มาเอาตู้ลากเนี่ย
เนี่ย พออย่างดีเลย
มาเอาม้าทุกคน เอาม้าม่วง
ไม่เอาเอานี่แหละ นี่ไงนี่ไง
เละ
ฮะ
เละ
มีไม้เท้าไม่ถนัดอ่ะเกี่ยวไหมวะ
ทำไมเท้าออกไป เท้าออกได้ไม่ใช่เหรอ
อืม
แค่นั้นแหละ เดินได้เอาอะไร
<laughs> ลงน้ำหนักไม่ได้
เอาเดี๋ยวดูซิว่าถ้าไม่มีไม้เท้าที่ค้ำมันค้ำจักรแล้คุณอยู่นี่เมื่อกี้
อ่า
ไหนดูซิซิซิ เออว่ะ
เนี่ยเป็นของไม้เท้า
<laughs> งั้น
แล้วผมจะเดิน
เอาไปทิ้งเลยเอาไปทิ้งเลย
แล้วผมจะเดินกลับไง
<laughs> เฮ้ยมันมีไม้ยีกับม้าม่วงไง
มา
เออพ้นอุ้ย อืมคืนนี้แหละ
อ้า
ทั้งคืน
ว
อ่ะ เราฆ่าไปใครจะไปยุ่งกับคุณ พี่ช้างแล้วคุณจะเล่นอะไรอีกลองเล่นตัวใหญ่ดูดิเล่นให้น้องๆดูว่าตัวใหญ่บางทีถ้าเราเล่นท่าที่ดีใช่ไหมมันก็มานะตัวนี้พี่ช้างลองเมื่อกี้คำนวณไหมว่าขากลับเนี่ยกี่วิ
ใช่ ต้องคำนวณเหรอไม่ต้อง
เอาเผื่อน้องๆเขาอยากรู้ว่า
เดี๋ยวนี้ต้องคำนวณแล้วเหรอไม่ต้องคำนวณแล้ว
ไม่ต้องหรอ
ไม่ต้อง
ก้าวสู่ยุคใหม่ไปพร้อมกัน
ใช่
เลิกคำนวณเลิกสอน
เลิกคำนวณเลิก
สอนไหมเดี๋ยวนี้จะสอนไหม
ฮะเขามีที่ให้เล่นไหมน้อง
<laughs> ไม่สอนแล้วเหรอ
ๆไปสอนแล้ว
ถ้าสอนไปดูคลิปเก่าๆแล้วกันเนาะตอนนี้ไม่ไม่สอนละเล่นอย่างเดียว
ใช่ เล่นอย่างเดียวแล้ว
เออไม่สอนแล้วนะทุกคนไปไหนอะได้สมใจละโอ้ย
<laughs>
อะไรของมัน
โอ้ป้ายไม่ได้เว้ย
ไม่ได้
แล้วตัวนี้ล่ะ
เฮ้ย ไปเถอะไปเถอะ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปเถอะ เอาอีกเหรออะไร อะไร
ลองดู
อะไร ไปเถอะไป
จะลองเขาเหลี่ยมนั่นไงไปไหน
ไหน ไหนเรียนไหน
เนี่ย
ไหนคุณบอกคุณไม่สอนแล้วไง
ความเป็นไปได้มันมันเล่นได้ก็เล่น เออไปก็ได้
<laughs>
ไปก็ได้
นี่นี่เผื่อมีโอกาสตรงนี้นี่ไงลูกปิงปองไงนี่อยู่ใกล้ๆด้วย
ต้องเล่นนะ
ลองดูสักเหรียญสองเหรียญลองดูลองดู โอ้โห
อ่ะ
โอ้
ไป ไปต่อไปเรื่อยๆ
อันนี้พี่ชายคิดว่าน่าจะเป็นท่าไหน
สองหนึ่งมั้ง
สองหนึ่งเหรอ
เฮ้ยลืมม้าลืมม้าพี่วานเก็บยีไปหน่อยลืมม้า
อ๋อ ม้าเหรออันนี้ลืมเหรอ ไป ไปเร็ว เก็บแล้ว หมดสมาธิเลย <laughs> อุ้ยอุ้ย
อืม
อุ้ยเกิดอะไรขึ้น
หมดแรงจูงใจเลย
โอ้
โอ้
หืม หืม
อืมอืม ไปเปลี่ยนไปเรื่อย
โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาสู่ตู้นี้นะ อันนี้เป็นตู้หมุนไปหมุนกลับได้
ใช่
เกลือไหนนี้
อืม อืม
อืม อืม อันนี้ท่าไหน อันนี้มีหนังยางสองเส้นนะน้องๆให้สังเกตเลยนะ
ไม่รู้เหมือนกันก็เดาๆ เอ้ยไม่เข้าไม่เข้านิดนึงนิดนึงนิดนึง นิดนึงจะหมดละ
กำลังจะพูด เป้าหมายหลักคือมาตอนนี้ อุ้ย อะไรนี้ ก้าวสู่ยุคใหม่ไปพร้อมกัน เอาแล้วทุกคนเล่นใกล้ป่องแล้ว อุ้ย
อันนี้อันนี้อันนี้
อะไรนี้ อะไรนี้
อะไรตูมอะไรขนาดนั้น
อะไรนี้ ไปไปนี้